แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ยังคงอยู่ในสถานการณ์โควิด-19 นะคะ ซึ่งวันนี้ยังคงหนักนะคะ เสียชีวิตอีก 15 ราย พบติดเชื้อเพิ่ม 2,112 รายนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ยอดโควิด-19 วันนี้สถานการณ์ยังคงวิกฤตนะคะ พบเสียชีวิตเพิ่ม 15 ราย ขณะที่ผู้ติดเชื้อมีเพิ่มอีก 2,112 ราย ทำให้การระบาดของโรคโควิด-19 ระลอกใหม่นี้ยังคงเปราะบาง และต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะคะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ประจำวันจากศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสบค รายงานสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ล่าสุด 5 พฤษภาคมนะคะ ภาพรวมสถานการณ์ยังคงเป็นห่วงหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายใหม่นะคะ เพิ่มขึ้น 2,112 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสมระลอกใหม่เมษายนนะคะ 46,037 ราย และเสียชีวิตวันนี้ 15 รายนะคะ อัปเดตล่าสุดจากกระทรวงสาธารณสุข 5 พฤษภาคม 2564 เวลา 7:30 น.นะคะ